มันจะบดรอบๆให้เราหมื่นนิดๆ12,000หรือว่า 10,500เนี่ยผมจำไม่ได้ป่ะทุกคน เห็นไหม ก็ขอกราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยนะผมก็วันนี้เราก็จะมาจูนกล่องเนาะแต่คืออยากจะบอกว่าเหมือนรถเรามีปัญหาว่ะคือเวลาเราจะจูนเนี่ยค่า AFR มันไม่เด้งแล้วเราจำได้ว่าตอนที่เราไปขี่รถเล่นกับโนบิโค้ดมันเด้งโชว์นะผมแล้วก็ผมได้เอาด็อกเตอร์เนี่ยเสียบเข้าไปพอเสียบปุ๊บโค้ดมันเด้งโชว์มันบอกว่าสาย O2 เรามีปัญหา ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะทุกคนคือปกติเนี่ยเวลาเชื่อมกล่องเนี่ยและเวลาเราจะจูนเนี่ยอยู่ในตารางน้ำมันอะค่า AFR เนี่ยมันจะเด้งตลอดมันจะเป็น 13.5 13 อะไรไม่รู้ 13 14 ที่เขาบอกว่าพี่ต้องจูนค่า AFR ให้มันอยู่ประมาณ 13 14 15 อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าสายตรงนี้เรามันมีปัญหาคือประเด็นอะเราทำขาดไปสายหนึ่งแล้วถ้าใครรื้อบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยนะ เนี่ยไอสายตัวเนี้ย เนี่ย ไม่รู้ว่ามันขาดตรงไหนวะสงสัยเราต้องเบิก ก็เดี๋ยวผมจะ พามาเชื่อมดูนะทุกคนเดี๋ยวขอเชื่อมก่อนแล้วกันวันนี้ก็ถือซะว่าเรามาเสียบ ปลดรอบไปเฉยเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไอเวลาที่เราไม่จูนเนี่ยค่าเดิมมันมานะหนึ่งเลยถ้าคุณเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะปลดล็อกรอบหมื่นกว่า คือถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ก็ขออภัยนะถ้าผมจำผิดนะกล่องเดิมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 9,000 กว่าป่ะมันจะไม่เกินหมื่นเนาะแต่เราเสียบกล่องนี้เข้าไปมันจะปลดล็อกรอบให้เราหมื่นนิดๆ 12,000หรือว่า 10,500เนี่ยผมจำไม่ได้ป่ะทุกคนอยู่ประมาณนี้แหละเห็นป่ะทุกคนอันนี้ก็อยู่ประมาณ 7-8 โมงแล้วดีดอะไรไม่รู้นี่ยังไม่นอนเลย <laughs> ก็ไม่ได้ลงคลิป 3-4 วันก็ขออภัยด้วยนะทุกคนผมจะสตาร์ทรถ ปึ๊บ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูนะผมนี่ เอาแบบว่าหน้าจูน advance ปึ๊บมันให้เรากดแช่หน้าจอไว้มีปัญหาอีกแล้วรถเราเลย เคลียร์ Data ปุ๊บ เนี่ย คนดูสังเกตนะผมว่ามันจะค้างอยู่ที่ 15.6 ตลอดเลยเห็นไหมไม่ว่าเราจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ล เห็นไหม เห็นไหม คือมันจะไม่กระดิกเลยเนี่ย
ปกติมันจะกระดิกนะ
ปกติมันจะแบบว่าเป็นเลข
ไม่ว่าจะรอบเดินเบาหรือว่าเราเบิ้ลก็ตาม
อะไรผมจะลองใส่เลขแบบมั่วๆดูนะเอาแบบว่าให้มันหนาเนาะ ปุ๊บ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 ใส่แม่งอย่างนี้เลยให้ทุกคน ส่งค่า เดี๋ยวเรามาดูค่า AFR กัน ค่า AFR คืออะไรนะ ไม่รู้ <laughs> เป็นไงทุกคนไม่กระดิกเหมือนเดิมเห็นไหมตัวเลขไม่เปลี่ยนแสดงว่า ไอ้ตัวนี้เรามีปัญหาแน่นอนเลยถือซะว่าวันนี้เนี่ย เรามาปลดล็อกรอบกล่องแล้วกันเนาะ ถ้าจะไม่ผิดก็อย่างที่บอกนะครับผมกล่องเนี่ยเหมือนมันจะเป็นค่าเดิมปะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะชดเชยน้ำมันให้หรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่รู้อะมั่วซั่วตัวเหลงไปเรื่อยๆอะเรามาปลดล็อกรอบแล้วกันคือมันติดปัญหาทุกคน ถึงเราจะจูนไปเนี่ยค่า AFR เนี่ยมันอยู่ค่าเดิมเนาะ มันก็ยังไงยังไงอยู่อ่ะมันจูนเข้าไปแล้วมันลองเอาไปซัดดูแล้วกันทุกคนก็แคมก็ยังเป็นแคมชอเต้อยู่เหมือนเดิมนะผมก็ถือซะว่าเรามาบดล็อกรอบแล้วกันเนาะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะผมอันตรายอย่างยิ่งนะเล่นไปด้วยแล้วก็ ขับไปด้วยอย่างนี้นะครับผมคืออันนี้คือผมขี่ช้านะ แล้วก็ขี่แบบชิดซ้ายด้วยนะครับผม ก็สำหรับคนที่อยากเข้าไปซื้อกล่องเนี่ยก็ตามเพจเลยนะ NK Racing หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนอันนี้ผมก็ซื้อมาเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะทุกคน คืออยากจะบอกว่ากล่องแต่ละรุ่นเนี่ยอันนี้คือผมพูดเลยนะหลายๆรุ่นเลยสำหรับคนที่คิดจะซื้อแล้วแบบว่าเอามาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบว่าคิดว่าจะจูนให้แรงอะไรเงี้ยถ้ามีความรู้อยู่แล้วแน่นอนนะครับผมรถมันแรงขึ้นแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ย ต่อให้คุณแบบว่าซื้อกล่องยี่ห้อแบบว่าแบรนด์ดีๆแบบว่าติดอันดับหนึ่งในประเทศเนี่ย แล้วแบบว่าจูนไม่เป็นเนี่ย คือรถมันก็ไม่วิ่งนะครับผม อันนี้อยากจะบอกเลยต่อให้คุณแบบว่าซื้อแบบว่ากล่องแบบดีๆมาเลยนะ แล้วแบบว่าจูนไม่เป็นเนี่ย รถมันก็แบบว่าวิ่งเท่าเดิมเผลอๆวิ่งแย่กว่าเดิมด้วยผมบอกเลย ก็จะประมาณนี้แหละคือไม่อยากให้แบบว่าเอาไปเปรียบเทียบใส่กล่องรุ่นนั้นรุ่นนี้ผมก็ไม่ได้อวยรุ่นนี้นะเพราะว่ารุ่นนี้ก็เคยแบบมีปัญหาแล้วผมก็ส่งเคลมนะครับผมมาประมาณนี้ก็ เราจะมาเล่นแบบว่าท่อยิงแล้วกันนะ มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละนอกจากโหมดนี้ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผม อันนี้คือท่อยิงนะท่อยิงก็ สามารถเลือกได้นะทุกคนว่าจะให้มันยิงแบบว่ารอบเท่าไหร่ครับ <laughs> โอเคประมาณนี้แหละจะประมาณนี้นะครับผมถ้าคุณจูนไม่เป็นก็จะเหมือนผมนี่แหละเหมือนซื้อมาเล่นนะซื้อไปแบบว่า เล่นแบบว่าท่อยิงล็อกรอบออกตัวอะไรอย่างนี้นะผมซึ่งที่จริงเนี่ยที่ผมซื้อไปเนี่ย 4,500 เนี่ยไม่ใช่เลยนะเพราะคนดูแนะนำให้ผมซื้อ ผมก็เลยแบบเฮ้ยคนดูอยากดูแล้วตอนนั้นน่ะรถผมอ่ะเพิ่งออกมาใหม่ก็เลยว่าเฮ้ยหาอะไรแปลกๆมาเล่นดีกว่าว่ะก็เลยจัดให้ตามคำขอนะผม 4,500 ได้แค่นี้ เป็นไงแต่ถ้าจูนได้เนี่ยก็ แรงม้ามันน่าจะเพิ่มขึ้นแหละทุกคน ตัวสองตัวอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมใครชอบก็ลองไปจัดดูนะทุกคนหรือว่าจะชอบแบรนด์ไหนก็ไปจัดแบรนด์นั้นนะ ผมซื้อแบรนด์นี้มาแล้วนะครับผมก็เลยว่าเฮ้ย เรายังจูนไม่เป็นเลยเราจะไปซื้อแบรนด์อื่นๆเนี่ย เราได้มาเราก็จูนไม่เป็นอีกนะครับผมประมาณนี้แหละ เราถามว่ารอบเครื่องเนี่ยสามารถปลดได้อีกไหมคุณสามารถปลดได้นะครับผมถ้าแบบว่าเป็น tuner แบบว่าเหมือนว่าเป็นมือจูนแบบมือจูนระดับเทพอ่ะแบบมีคอมอะไรเงี้ยเป็นมี user อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนก็สามารถ จูนปลดล็อกรอบนะครับผมให้มันเยอะกว่านี้ได้แล้วก็บวกลบน้ำมันได้เยอะกว่านี้นะผมก็อย่างที่บอก คือเหมือนว่ามันกันแบบ มีปัญหา กันแบบว่า เราไปจูนเยอะหรือว่าใส่น้ำมันบางไปอะไรเงี้ยนะครับผม คือมันจะทำให้มีปัญหาต่อเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ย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  ไปได้ไหมนี่ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ถนนเลี่ยงเส้นที่เราหมอบกันเป็นประจำกันเลยแล้วกันนะครับผมคือทำมาเยอะแล้วทุกคนโอ้โหคลิปนี้น่าจะยาวอีกแล้วมั้งเนี่ย จะพยายามตัดให้มันสั้นๆแล้วกันนะก็เดี๋ยวไปเจอที่ถนนทางที่เราไปหมอบกันเป็นประจำกันเลยแล้วกันทุกคน
ใช่เหรอ
ไม่ตัด ไม่ตัด
กล่องเดิมน่าจะตัด
ได้อะไร
105
ไม่ตัด
ถ้าดูองศาหมอบอ่ะมันเกินไม่มันพอดีไงแต่ถ้าดูตรงๆอ่ะมันจะเกินหน้าไมค์
เหรอ ได้150ไม่ตัดแต่ถ้าเป็นกล่องเดิมน่าจะตัดเนาะ
150
สรุปว่าไม่ตัดนะทุกคนเราเคยเอากล่องเดิมมาเสียบแล้วมันตัดเนาะตอนนั้นเนาะ แคมตัวนี้เนาะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู GPS ใน GoPro แล้วกันนะผมว่ามันได้เท่าไหร่แล้วทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนคือไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนแล้วพอดีแบบว่าเล่นเกมเสร็จปุ๊บก็ออกมาถ่ายคลิปเลยนะครับผมคือแบบว่าอยากตอบคอมเมนต์คนดูไงไม่ได้แบบว่าลงคลิป 3-4 วันแล้วนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้า GPS ใน GoPro ขึ้นก็จะเอาขึ้นให้ดูนะผม ไปละทุกคน